ไม่หลงยังไงไหว น้องดิน ลูกกัปตันเอก ฉายแววพระเอกเกินต้าน เผลอแป๊บเดียวน้องดินวัยห้าขวบ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงหนุ่ม กัปตันภูธเนศและภรรยาสุดสวย เอกบุษกร ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว แถมออร่าความหล่อยังชัดขึ้นทุกวัน เรียกว่าเจริญรอยตามคุณพ่อคุณแม่มาติดๆ ล่าสุดหม่าม้าเอกก็โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรม เอกบุษกร ควงสามีพร้อมลูกชายไปเดินเที่ยวช้อปปิ้งห้างดังใจกลางกรุงถึง สิบเอ็ด ภาพ ที่เห็นถึงความน่ารักละมุน ยิ่งรูปสุดท้ายที่น้องดินหันหน้ามายิ้มให้กล้อง เรียกว่าขี้เล่นมาก พร้อมแคปชั่นระบุว่า Hello fifteen สวัสดีไทเทเนียม นานๆมาที พี่ดินสนุกสุดๆไปเลยค่ะ งานนี้เมื่อแชร์ออกไป ทำเอาลุงลุงป้าป้าและพี่ๆแฟนคลับ ที่เห็นภาพน้องดินแล้วต่างละลายตกหลุมรักกันเป็นแถว เพราะแต่ละรูปหล่อแววโอปป้าเกาหลีสุดๆ ฉายแววพระเอกในอนาคตชัดๆ คอมเมนต์จากชาวเน็ตอาทิ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น พี่ดินหล่อมากละลายเลย คุณพ่อหล่อคุณแม่สวย พี่ดินคือส่วนผสมที่ลงตัว หล่อมากลูก ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ